สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอมาชมครับ หลังจากเกิดอุทกภัยครับ น้ำท่วมหนักครับโดนน้ำจมเครื่องไปแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็ลุงบุญมาถ่ายทำในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน และวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับในช่วงที่เกิด ภาวะภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ เป็นภัยธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โดนกันหนักนะครับ สงขลายะลา นาราปัตตานี โดนหนักมากๆนะครับ แถวยะลานะครับ นี่ของลุงบุญอยู่ที่อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลานะครับ ก็แถวในตลาดก็โดนนะครับ โดนมากๆครับ หลายพื้นที่ครับ ถนนตัดขาด พื้นที่เกษตรก็ โดนน้ำท่วมกันเยอะนะครับ ของลุงบุญก็โดนสวนมะละกอครับ เต็มๆครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ โดนเต็มๆน้ำ จมเครื่องดูดน้ำไปนะครับ น้ำท่วมเครื่องดูดน้ำก็คงเสียหายนะครับ ก็ได้มายก เอาไว้สวนมะละกอก็ปริมๆโคนต้นนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด ก็ ถ้าฝนยังตกต่อเนื่องนะครับ ถ้าฝนยังตกต่อเนื่อง ก็คง ท่วมจนมิดนะครับ ครับก็อย่างไรก็ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม ช่อง YouTube ลุงบุญพาชมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอีกช่องทางนะครับ ส่วนสวนมะละกอก็ ต้องรอ กว่าจะไปพิบัติ ครั้งนี้จะผ่านพ้นไปนะครับ ว่าเขาจะเหลือสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นี่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ท่วมหนักมากครับ ท่วมหนักมาก เกือบมิดโคนต้น อ่า นี่ก็เข้าสู่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ พฤศจิกายนครับ จม จนถึงโคนต้นเลยนะนะครับ จมจนถึงโคนต้นเลย ก็คาดว่าถ้าจมอยู่แบบนี้นะครับ สัก สามสี่ วัน เมื่อน้ำลด ปัญหา ของการ เหี่ยวเฉาก็จะตามมานะครับ นี่ครับเป็นภาพ นิ่งที่ลุงบุญได้ถ่ายเอาไว้นะครับ ก็คิดว่า ต้องทำใจนะครับลุงบุญทนจำใจแล้วนะครับ นี่ครับ ปีนี้หนักมากครับ ปีนี้หนักมาก ท่วมหนักมากครับ ก็ไม่คาดคิดนะครับลุงบุญได้เตรียมการ ตอนทำคลิปเพื่อนๆก็คงเคยเห็นนะครับทำการยกล่องขึ้นสูงเพื่อป้องกันแล้วนะครับนี่ครับน้ำท่วมเครื่องไปแล้วนะครับ ลุงบุญก็ได้มายก เอาไว้นะครับ ก็ได้แต่รอให้น้ำลดนะครับ ก็คงจะ ความภาวนานะครับ ให้น้ำลด แต่ถ้ายังมีพายุเข้าอยู่แบบนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะ ท่วมไปอีกสักกี่วันนะครับ เป็นกำลังใจต่อกันก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับ นี่แหละครับ เกิดภาวะภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ ก็ลุงบุญก็ส่งแรงใจกับเพื่อนๆที่โดนหนักกว่าลุงบุญนะครับ แถวปัตตานียะลานะครับ โดนกันหนักมากครับ จังหวัดสตูลก็โดนสงขลาก็โดนนะครับ นี่ครับลุงบุญอยู่สงขลานะครับอำเภอควนเนียงครับ โดนกันเต็มๆครับ นี่ครับ ดูจะลกๆนะครับลุงบุญจะมาตัดหญ้า ในวันก่อนครับ ยังไม่ทันได้ตัดครับ เตรียมการไม่ทันครับฝนก็เลย ตกลงมานะครับ นี่ครับ ท่วมจนมิดเลยนะครับ ดูดิครับเพื่อนๆครับ นี่วันที่ยี่สิบแปดนะครับ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ท่วมหนักมากครับ ฝนฟ้าก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ยังไม่หยุดตก นี่ครับขณะนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นลำห้วยนะครับ น้ำเอ่อนอง ล้นตลิ่งขึ้นมานะครับ ก็จะหยุดดูดน้ำก็ไม่รู้จะดูดไปไหนนะครับ เพราะว่า ทุกพื้นที่ครับท่วมหมดเลยนะครับ ทุกพื้นที่ท่วมจนหมด ก็รอแต่ว่าให้ฝนหยุดตก น้ำก็จะลดไปเองนะครับ นี่ครับก็ต้อง ยอมแบกภาระนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ต้อง ได้แต่มองครับเพื่อนๆครับมะละกอก็เริ่มที่จะออกลูกนะครับมะละกอเริ่มจะออกลูกเพื่อนๆก็เห็นคลิปลุงบุญแล้วนะครับ ก็ จะทำอย่างไรได้ครับนู่นนี่ครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับ วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน จมหนักมากครับ ครับก็ สู้กันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ พูดอะไรไม่ออกนะครับ ดูดิครับ นี่เป็นทางเข้าสวนมะละกอครับโน่นครับสวนมะละกอ ก็จมหมดครับ ไม่รู้จะดูดน้ำไปไหนนะครับ ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ